วันที่สามของการปั่นจักรยานท่องลาวใต้ สมาชิกปั่นจักรยานทั้ง สิบหก คนซึ่งนำทีมโดยพิสิทธิ์ธนโชติชุติวัฒน์ก็ปั่นมุ่งหน้าจากเมืองสนามไซสู่เมืองโขงซึ่งห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ระหว่างทางเราก็ได้พบสมุนไพรชั้นเลิศ นั่นก็คือกระเพาะอาหารเม่น บุรุษชายชาติอาชาในทั้งหลายเชื่อว่าเม่นกินรากไม้ที่เป็นสมุนไพรหมักดองอยู่ในกระเพาะอาหารจะทำให้ใครก็ตามที่ได้ดื่มเข้าไปจะชูพลังทางเพศ พี่มานิตถึงอักษรและผมไม่เชื่อจึงต้องทดลอง และก็ได้แต่ภาวนาว่าจะส่งผลกระทบอย่างสูงต่อแม่บ้านในอนาคตอันไม่ไกลนี้
ลุงจากป้าปิ่นเป็นคน
ลุงจากกับป้าปิ่นเป็นผู้ที่มีความเมตตาอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่พบเด็กก็จะมอบขนมให้
แต่แล้วก็เกิดการเหมารถครั้งที่สองเกิดขึ้น
พวกเราทั้ง สิบหก คนตัดสินใจร่วมกันว่าระยะทางที่เหลือต้องเหมารถ อันเนื่องมาจากความทุรกันดารของทางหลวงจังหวัดสายอัตตปือสู่จำปาสักอย่างที่เห็น ฝุ่นหนาเป็นศอก ยากยิ่งนักที่จักรยานสองล้อจะปั่นผ่านไปได้ พวกเรานั่งบ้าง คุยบ้าง หลับบ้างตลอดเส้นทาง เราได้พบสายน้ำธรรมชาติและรู้สึกอิจฉาเด็กอยู่ครามครัน นี่ไม่ใช่ฝุ่นธรรมดา แต่มันคือมหาสมุทรฝุ่นที่เราต้องฝ่าไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง
ดูเอาครับพี่น้อง
มันคือทางหลวงจังหวัดจริงๆหรือนี่ เดินทางมาสักพักประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ความตื่นเต้นครั้งที่หนึ่งพลันบังเกิด รถของสนธยาผู้เป็นเจ้าของรถบรรทุกที่มีน้ำใจสูง เกิดอย่างแบน
รถของเรายางรั่วครับก่อน
โชคอย่างดี ที่พวกเราได้พบกับร้านปะยางที่อยู่ข้างทางไม่ไกลจากจุดที่แบนมากนัก
ประมาณ
พวกเราตัดสินใจจะต้องปะยางซิก่อน เพราะถ้าหากขืนขับต่อไปจะหนักยิ่งขึ้น หลังจากที่ตื่นเต้นครั้งแรกผ่านไปรถวิ่งมาสักระยะก็พบกับความตื่นเต้นครั้งที่สอง นั่นก็คือพวกเราหลงทาง ยืนงงในดงกล้วยของชาวต่างชาติที่มีเป็นพันๆไร่ในหุบเขาของสปป.ลาว โชคของพวกเราอย่างดีที่เจ้าของสวนเขาไม่คว้าปืนมาไล่ยิง และแล้วความตื่นเต้นครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้นอีก นั่นคือรถของเราติดร่องไม้กระดานบนสะพานไปต่อไม่ได้ พวกเราทุกคนจึงต้องลงมาเข็น และด้วยความสามัคคีของทีมจึงผ่านพ้นอุปสรรคมาได้ พวกเรานั่งรถจากสนามไซสู่เมืองปากเซ และมานอนที่
เราจะนอนที่โรงแรมคำฟอง
คำฟอง
กำลังจะมารับประทาน
เรา รับประทานอาหารเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปลอบขวัญตนเองและสร้างความสุขที่ผ่านความ
กัน แพคำ อาหารเย็นของนักปั่น
ทุกข์มาด้วยกันได้
ที่ เรือแพคำปองครับ
อาหารหลากหลายเมนูถูกสั่งมาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา นี่จึงอาจจะเรียกว่า ปั่นน้อย ร้อยเมนู เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะสร้างความบันเทิงให้กับสมาชิกผู้ติดตามรายการของเราได้
อ้า
อย่างมีความสุข
วอ้าวชนชนแก้วเขาเรียกว่าแก้วนะครับ ที่นี่ขวดเขาเรียกว่าแก้ว
โปรดติดตาม อี พี ต่อไปที่พวกเราทั้ง สิบหก คนจะเดินทางฟันฝ่าอุปสรรคณ ลาวใต้ พบกันใน อี พี ต่อไป